สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่องโจ้ จุกนะครับ สวัสดี
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทา
ด้วยกันนะครับ ผมอยู่กับช่องโจ้
วินาสสันตุ สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเต สาธุ เงินถังไหลหลั่งเข้าบ้านเรือนชานของท่านด้วยเทอญ เปิดดวงโภคทรัพย์รับเงินรับทอง คุณอวิรุธใต้พรมหยิบจับอะไรก็ให้กลายเป็นเงินเป็นทองนองนองล้นหลาม เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อๆ ไป รวยรวยเฮงเฮง พุทธังบังเกิดเปิดมหาบารมี เปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดโชคเปิดลาภเข้ามาสู่เนื้อสู่กายสู่มือและสองข้างของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สิงโภคานุมาสโย นะโมพุทธายะ ธนากาโม นะเปตานัง อุอาอานะชาลิติ ปฏิทิลาภามหาลาภัง ภวันตุโต ยะโตยะนังยะตังยะติปริวัตตัง เอวังโหติ เงินทองไหลหลั่งมานะชาลิติ รวยรวยเฮง
พญาเต่างอยนะครับผม FC นะครับผม คือกันนะครับ ขอให้ดูติดตามกันเลยนะครับ นะครับ พญาเต่างอยนะครับ FC นะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC นะครับผม ด้วยกันนะครับ พี่เจ้าเต่างอยกันนะครับ สวัสดี FC ที่นะครับ ที่นี้ก็คืออยู่ช่องโจ้จำปาดง พญาเต่างอยกันนะครับ คือบรรยากาศกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม พญาเต่างอยกันนะครับ ผมให้มาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ แดดร้อนๆ นะครับ วันนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ มีคนเที่ยวมาไม่เยอะนะครับผม พญาเต่างอยกันนะครับ คือบรรยากาศอยู่พญาเต่างอยกันนะครับผม ถ่ายคลิปลงให้ FC ดูนะครับผม ใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่พญาเต่างอยกันนะครับผม ใครมาแล้วก็ช่วยคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ พญาเต่างอยนะครับผม มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับผม
สู่มือทั้งสองข้างของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สิริโภคานะมาสโย นะโม
พญาเต่างอยกันนะครับผม FC นะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC ที่นะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับผม อยู่พญาเต่างอยกันนะครับผม มาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
รวยรวยเฮงเฮงเฮง
พญาเต่างอยนะครับผม อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี
ครับ สายบุญสายศรัทธาที่สักการะพ่อปู่พญาเต่างอยเสร็จแล้ว อยากทำบุญเปิดประตูโชคเสริมดวง ขึ้นมาพี้เด้อครับเด้อ แล้วแต่เฮาจะทำบุญกับพ่อปู่พญาเต่างอยเนาะครับเนาะ เฮาจะทำบุญเท่าใดก็ได้เนาะครับเนาะ คุณปณิตา ปุราฐานี สองมือขึ้นมา
จะเตางอยกันนะครับ อยู่ที่โจ้จำปาดง
นะ เมตตาโม กรุณา พุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรูวินาศสันตุ สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะสิทธิ ภวันตุเต
ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC นะครับ
สาธุ เงินทองไหลหลั่งมานะชาลีติ จากเงินน้อยกลายเป็นเงินร้อย เงินล้านกลายเป็นเงินถุงเงินถัง ไหลหลั่งเข้าบ้านเรือนชานของ คุณปณิตา ปุราฐานี หยิบจับอะไรก็ให้กลายเป็นเงินเป็นทอง เงินทองล้นหลามเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อๆ ไป รวยรวยเฮงเฮง พุทธังบังเกิด เปิดมหาบารมี เปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เปิดโชค เปิดลาภเข้ามา
อย่าเตางอยกันนะครับ สวัสดี FC นะด้วยนะครับผม คือกิจการกันนะครับผม อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ คือพญาเต่างอยกันนะครับ FC ทุกคนนะครับ
ประสิทธิลาภามหาลาภัง ภวันตุโม ยัตโน ยัตนัง ยัตตัง ยัตติ ปริวัตตัง เอวังโหนติ เงินทองไหลหลั่งมานะชาลีติ รวยรวยเฮงเฮงเฮง
ตัวน้อยไปไหนตัวน้อยน่ะ
ที่เราเตางอยกันนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกคนนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC นะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับผม คือพญาเต่างอยกันนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผม พญาเต่างอยกันนะครับ สวัสดี สีเทนเดี๋ยวเราไปดูแม่โสระพีกันนะครับ สีเทนนะครับ นี่คือแม่โสระพีกันนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผม นี่นะครับผม เจ้าทองนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม อยู่ช่องโจ้จำปาดงกันนะครับ มาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอจะเอาทองกันนะครับผม
เธอฟ้าจะเอิ้นเขามาอย่างเลยเนี่ย ไปไหนไปไหน มันมีหม่องนั่ง จะไปนั่ง
ยัตโต ยัตตัง ยัตตัง ยัตติ ปริวัตตัง เอวัง โหติ เงินทองไหลหลั่งมานะ ชาลีติ รวยรวยเฮง